สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องลุงป้าพากินนะครับ เดี๋ยวมื้อนี้มากินนำกันนะครับแลงนี้เด้อ เดี๋ยวมีหยังแหน่เดี๋ยวติดตามเลยครับ มื้อนี้เรากินหมูย่างครับ หมูกระทะแบบง่ายๆ
พี่เชมันยังละลายไม่หมดเลยลูก กินแบบช้าๆแล้วกันนะลูกเนาะรอน้ำแข็งละลาย
มันค่อนข้างเย็นครับ มันทันได้ละลายครับ บ่ว่าจะเป็นหมู เป็นหมึก เป็นหอย วันนี้มีมาม่าเกาหลีด้วยนะจ๊ะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูเมนู
พิสดาร
ไม่เมนู
signature เหรอ
signature ของเรา
signature ของงาน เดี๋ยวต้องขึ้นไปดูบนบ้าน
แซลมอน แซลมอนยังไม่ออกจากตู้เย็นเลย อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูนะครับ นี่ครับ โอ้อยู่นี่เองครับ อยู่นี่เอง แซลมอน แซลมอน ปลาส้มครับ ไปดูกันเลย อ่ะ เบิ่งกันเลยครับ ว้าว เบิ่งที่ละครับ
แล้วพ่อก็ต้องไปซื้อเบียร์ให้แม่
ใสมาก ใสมากเลยเขากินกับเหล้าขาวไม่ใช่เหรอ
บ้าเขากินกับ อะไรก็ได้ที่ไม่ใช่เหล้าขาวอ่ะ
เห็นแบบนี้เขากินกับเหล้าขาวนี่ อ่ะเดี๋ยวเบิ่งเลยครับผม
แล้วก็พริกสดบอก
สุกยังอ่ะ
สุกแล้วลูกถ้ามันอ้าคือสุกแล้ว อ่ะพ่อพร้อมยัง
ร้อนเด้อ พูดไม่ทันขาดคำ
หมายถึงว่าพ่ออ่ะพร้อมกินน้ำหรือยัง
เบิ่งใส่เสื้อ กินหมูกระทะ
หนาวค่ะพี่น้อง
กินหมูกระทะเผ็ดปานอยู่เกาหลี
วันนี้หนาวมาก อากาศเย็น
มันก็เย็นอีหลีแหละครับ
มากินน้ำกันเด้อจ้า
มื้อนี้เป็นมื้อหยังก็บอกเพิ่นแหน่ติล่ะ
วันนี้เป็นวันเกิดของป้าเองค่ะ
ก็เลยอยากกินปลาส้ม นี่ครับปลาส้ม ปลาส้มที่เพิ่นมัก ถามว่ามีแต่คนมักบ่มีไผกินแปลกอีหลี มาเด้อครับ ผู้ใดอยู่ใกล้ก็มาแวะมากินนำกันครับผม บรรยากาศลมแรงครับ เบิ่งได้เบิ่งติล่ะครับ ลมแรงขนาดเลย ข้างนอกบ้านนี่มืดครับ ตอนนี้เวลาประมาณทุ่มกว่าๆมืดสนิท
เดี๋ยวเอา
หนาวครับ
จ้า
น้ำหนู
หนาวฮะ
หน่อย
อะไรคะลูก
เอาเดียว
หนาวกว่าปีใหม่อีก
ยายมาทำ
เอาทอน
ถอดทำไมอ่ะ
เจ็บทอนอ่ะ
นะ มันจะหลุดกางเกงมันจะหลุด
มาเด้อครับมากินนำกันครับผม
เออมันหลุดพูดหลุดเห็นหำเลยนะ
เครื่องดื่มน้ำอัดลมหยังต่างๆเราก็มีพร้อมมาเลย
ไปแป๊บนึงหน่อย
ไม่ช้อนก็ต้องต้วยเลยนะ ต้วยเลย ของเราเนี่ย
นี่เลย
พี่จิ้งจก
Oh my god
แซ่บขนาดครับผม
พี่เชฟกินอะไรครับ
ฮะ
กินอะไรครับ
กินกินกินไม่รู้
กินเป๊ปซี่เหรอน้องเต้หลิวทำอะไรคะ
ไม่แล้ว
ดูโทรศัพท์ค่ะ
ทำไมไม่กิน
เอา
กินโทรศัพท์กันเล่น
<laughs> มากินด้วยกันนะคะ
อินตาบอยมันเกิดค่ะมันเกิดอยากกินมาก อาริกาโตอะไร อาริกาโตโอซามา
อันนี้แบ่งแซลมอนให้เด็กน้อยก่อนค่ะ ลูกบ้านนี้กินแซลมอนเป็นทุกคนเด้อพี่น้องไม่อยากจะโม้
มันจะขึ้นดังเด้อนั่น วาซาบิครับเขียวอือปื้ออยู่ครับ ขึ้นดังเด้น่ะเนาะ
เตีย
เอาใคร
เดี๋ยวแม่ว่าเหลือแม่จะไปตำบักหุ่งเอาลูกอะไว้ตรงกลางตะเกียบออก
โชคดีเด้อ
จิ้มยังจิ้มยัง เอาจิ้มหรือยังน่ะ
เรียบร้อย
ทำไมอ่ะ
<laughs> เรียบร้อยอย่างนั้นนะ กินไปเลย
นิดเดียวเองลูก ถ้าขึ้นจมูกก็กินขึ้นช่ายไป
โอ้ยทำหน้าทำตาเหมือนไม่อร่อยก็คนอื่นเขาไม่อยากกินในแบบนี้
อร่อยเลย
ใช่หรือเปล่า
กัดฟัน
อร่อยมาก
กัดฟันพูด
ไหนพี่เชฟลองหน่อยดิพี่เชฟอ่ะ
โอ้มาครับ
พี่ว่าขึ้นไหม
ทำหน้าตาเหมือนไม่อร่อยคนอื่นนี่หลังเขาไม่กล้าเลย
ดูดิ
จิ้มน้อยยังอ่ะ
อะไรวะ
อ่ะพ่อ
เฮ้ยเฮ้ย
ให้พ่อลองมั่ง หลังจากถ่ายลูกๆเสร็จแล้วก็พ่อมั่งเนาะ
ทำไมมันจุ่มขนาดนี้ล่ะ
อะไร
มันหล่นเมื่อกี้หลุดมือแม่
มันหล่นเหรอ
รักเหรอ
หลุดมือแม่
โอ้ พอแล้วมั้งไม่ต้องรักกันเลยก็ได้
เป็นไงพ่ออร่อยใช่ไหม เออเลยพ่อ
ต้องรีบกลืนนะทุกคน ต้องรีบกลืน มันหินมากเลยอ่ะ มันขึ้นจมูกออกตาเมื่อกี้โอ้ แต่ว่าเนื้ออร่อยมากครับ
แซ่บ
ไม่เผ็ด
ไม่ค่อยหินเท่าไหร่นะแต่ว่าผมเจอวาซาบิบางที่หินกว่านี้อีก
ตรงนู้นอันนู้นน่าจะหินกว่าเพราะนู้นมันสดอันนี้มันไม่สด
ไม่ ไม่เท่าไหร่
เมื่อกี้ก็รีบๆหน่อยว่ามันแบบ
เอาอันสดไหม
มันออกจมูกมันออกดัง
กินมาแล้วเปลี่ยน
มันออกดังมันออกตา
ไม่ใช่
มันหินมากเลย
จิ้มให้
ไม่เอา
นะ
อย่าทำน้องแรงอ่ะนะลูก
เลี่ยน โอ้
เอา
อ่ะ
จิ้มไปจนจะมุดแล้วน่ะ
หน่อยเดียวมันหล่นมันหล่นมันหล่น
มาให้แม่เจี๊ยบชิม
น้องจะตายแม่จะเทสวาซาบิก่อน
อ่ะ อาปากหรือ
เดี๋ยว
เสียดายของ
อีกชิ้นหนึ่ง ใช้ได้ไหมยังไง
อืม น่าจะหมดเบียร์เยอะ
เอาเร็ว
น่าจะหมดเบียร์เยอะอุ้ยตาย
อืมอร่อย
มันไม่ค่อยหินแรงนะใช้ได้อยู่
โอ้ยติ๋วเว้ย
ดูครับ
กินอันนู้นกินน้ำขาวกินน้ำขาวนู่น
ครับทุกคนครับ
เนี่ย
ดิ้นไปแล้วครับผมทุรนทุรายเหมือนกิน ผักกาดหินหน้าบ้านเลย
ขนาดดูแค่ลิ้นนั่นน่ะ
เอา
แม่บอกแล้วอย่าแกล้งน้อง เดี๋ยวน้องเขาทิ้งเสียดายตีเรียกทิ้งเสียดายแทนนั่นน่ะ
โอ้ โอ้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 ยดังปึงเลยครับทุกคน ดูพี่เชฟกินไม่เป็นอะไรไม่เป็นอะไร ต้องเอาผักกาดหินหน้าบ้านมาแก้มแล้วแบบนี้
พี่เชฟเขากินแต่น้อยแล้ว
โอ้โห
เขาฝึกมาตั้งแต่เด็กแล้ว
ไม่เป็นไร
แม่พาไปญี่ปุ่นบ่อย
โดนแม่แก
ดูเขาว่ากินกับปลาร้าน่าจะอร่อยกว่าป่ะ
เอาใครปิดเตาหรือเปล่าเนี่ย
ก็เมื่อกี้กินไอ้นี่กันเขาก็เลยปิดไงนี่เขาเปิดแล้ว
เก็บมีดใช่ไหม
มีดบาดแล้วไง
เก็บมีดใช่ไหม
โอ้ย
อ่ะลองชิมเอา
ลูกทุ่งก็ต้องเอามือครับ
อ่ะเทสดูฝั่งไหนก็ฝั่งไหนขึ้น
อือหือ
ฝั่งไหนขึ้น
วันนี้
ใช่ไหม
อันนี้ไม่ขึ้น
หล่นเป็นหมูอีกแล้วอ่ะ
พี่ติ๋วเอาวุ้นเส้นไหมคะน้องติ๋ววุ้นเส้นไหม
ไม่เอาค่ะ
อ๋อ
เอาไหมคะซุปนะ
อันนี้ลูกหมดแล้วอ่ะทั้งลูกอ่ะ
เอาดิเชฟมาตักเอาลูกมาเอื้อมา
นะ
เชฟมันกินเก่งอันเนี้ย กินเหมือนมันมีพ่อเป็นคนญี่ปุ่นอ่ะ
ตอนแรกก็ไม่กินไม่ให้กินนะ
ผิดที่แม่นี่แหละลูกแม่ขอโทษกะว่าจะแกล้งลูกไง กินไปกินมาอร่อยตอนแรกมันไม่กินเลยนะเขาบอกว่ากินเลยเนี่ยกินมันดีมันมีโอเมก้าบังคับ
หนูไม่กิน
ให้ลูกกิน พอติดใจ
แล้วกินตอนแรกกินแล้วตอนแรกกินแล้วคายทิ้งเลย
หลังจากนั้นติดใจ แล้วก็อะไรนะกุ้งแช่น้ำปลา
โอ้อันนี้หนูกิน
อันนั้นพี่ก็กิน
พี่เชฟก็ตอนแรกก็ไม่กินของดิบ
ไม่มีของดิบเลย
แม่ก็พากิน
ฮะ
พี่ยังไม่มีของดิบเลย
พี่เชฟไม่กินของดิบ
แต่ก่อนนะนี่
ใช่ตอนนี้กิน
แต่ก่อน ลูกชิ้นลูกชิ้นลูกชิ้น
เอาชิ้นอันไหนลูกอันนี้
มาข้างบน
แม่ย่างให้
ใช่ นะ
พี่เชฟเบื่อหมูแล้วพี่เชฟเจอปลา
ฮะ
พี่เชฟเจอปลาพี่เชฟไม่ไปกับหมูแล้วอ่ะ
กินน้ำ เดี๋ยวดูเอาพุงขึ้นดิ เอาพุงขึ้น เอาขึ้น แล้วเป็นไง ดึงเสื้อขึ้น <laughs> ดูดิ
เซ็กซี่ออก
พุงออก
กินหรือยังลูกชิ้นที่หนูที่อาไปให้อ่ะ ฮะ
เดี๋ยวให้เครดิตเตาเพิ่นแหน่นะครับ กระทะแม่เว้าผิด นี่
เอาดีแล้วขึ้นจมูก
ยี่ห้อนี้ครับ ยี่ห้อนี้ล่ะ
ออโต้ ขอค่าโฆษณาด้วย
มันดีเลยนะครับว่าจะเสียบไฟเร่งปึ๊บฮ้อนเลย
เอาไหม ไหม
ดีเลยครับ เตาขนาดนี้ครับพอดีครับใส่สำหรับ ในครอบครัวได้ครับ บ่น้อยเกินไปบ่ใหญ่เกินไป พอดีครับทั่วถึง
ใหญ่
หลับไม่ได้หลับไม่ได้
ทำไมมันใหญ่จังล่ะ
เอาเจ๊
เขาไปไหนเดี๋ยวเขาจะมารับลูกหรือเปล่า
เจ๊แหม่มจะมารับลูกไหมเนี่ย
ไม่รับจะพาไปเข้านอน
เดี๋ยวโทรถามให้
ถามสิ
ไอ้พี่ก็ไม่อยากมาอยู่
ทำไมไม่มาตอนนี้เลยเขากินกันแล้ว
อุ้ยมียายเดินมาตาม หลานน้อยก็ยังไม่นอน
แม่ลูกอ่อนก็มา
เด็กน้อยเต็มบ้านเลยค่ะพี่น้อง
เจี๊ยบเหมือนอยาก นั้น
ปาดบ่อ้วนเองเลยครับ
มาดิ
พี่น้อง
มาดิขันได้ร้อยว่าไอ้
นี่โล่ใหม่นะครับเทมาใส่ใหม่ครับโอ้สามสันเอา บ่อ้วนยังได้ เอาไปไว้ใส่กินว่าหั่นนี่
แตกออกมาดิ
โอ
มากินน้ำกันเด้อจ้า
้ย เบิ่งครับแกะใหม่เลย แต่เนี่ยเขาก็งามดีแหละครับเนี่ย
คุณพ่อไปกินเลยแกมากเลยวันที่แปดเฮ็ดแบบนี้บอก
เกโร
เขาไปกินเหล้าแล้วก็แล้วแต่เฮ็ดไผแต่ไผจะกินบอกแล้วก็ต้มยำสักหม้อ
ไปอยากได้กินอันนั้นแล้วบ่อยากก็แล้ว
เออบ่ เขาที่ว่าที่15เนี่ยมาแรกไอ้พวกที่ไอ้
น่าจิมไงต้องอ้างพันภาษาที่เข้าตัวเองมา
พวกหน้าอะไรพวกเขามีงานจะเฮ็ดอ่ะ
อ๋อ อันนั้นเราก็เฮ็ดแนวนี้เพิ่นกินก็ได้กับ
เขาไม่กินหรอกเขาไม่กินอะไรแบบเนี้ย
พวกเครื่องดื่ม เครื่องดื่มไงเพิ่นกินแนวใดซั้นกินลาบบ่
บ่เขาไม่กินเหล้าเขา
ลาบต้ม
เขาเป็นคนไทย
กินแบบ
คนไทยเหรอ
เออเขากิน
ต้มยำน้ำข้นบอก
ต้มยำอย่างนั้นเหรอ
บางคนเขากินเหล้านะต้มเปรี้ยว
เป็นกับแกล้มใช่ไหมเขากินเครื่องดื่มเขา
เออ
ต้มเปรี้ยวผัดกะเพราบอก
ดื่มไหม เขาดื่มไหม
แล้วแต่เราเตรียมไว้เลยเขาอยากเราก็จัดให้เขาเลย
เขาไม่ดื่มเราก็กินเอง
อุ้ยโอ้โหเองเลย
แม่ทำอาหารตามสั่งก็ได้จะกินอะไรแต่สับผัดให้กินเลย
เออ
เดี๋ยวทำอาหารตามสั่งเอาของเตรียมไว้ในตู้เย็น
เจ้ามือใหญ่เลยน่ะ
ไม่ถ้าเกิดเขาไม่กินเรากินเองกินแบบเป็นตัวอย่าง
ไม่เป็นไร เขาไม่
เบิ่งดิล่ะครับ
คนกันเอง
ลมแห้งครับโอ้ลมแห้งครับ
เขาอยากอะไรเขาบอกเลย
มันหนาวแห้งอ่ะเดี๋ยวนี้
จัดงานบวชให้ยายบอกว่าเชฟจัดงานบวชให้ยายนะเขาทำเรียบร้อยเลย เขาโอเคตุ๊บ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 เรียบร้อยกับข้าวกับปลาจะเอาหมูจะเอาปลาเขาจัดให้เขาเลยเอาโต๊ะกี่โต๊ะกี่โต๊ะ เอาเหล้าเอาเรื่องเลยแจ๊บ
อืม
เขาจัดให้เขามาถ้าเหลือก็เขาไปส่งคืนเอาเงินคืนเราหมดเลย เขาบินไม่ให้เขาไม่โกหกนะ
โอ้
เราสั่งหรือยังเนี่ย
เอามาก่อนได้บ่
เออ เอาเหล้ามาก่อนถ้าเหลือส่งคืน
ให้ใคร
ร้านยังไง
เอาร้านน่าจิมมันจะหมด
อาบแล้วแล้วก็ไม่มีกินหรอก
บ่เงียบบ่เหงาครับแต่โคบๆอยู่
เฮ้ย ไอ้เบาใต้ออกช่อนะ ปีเนี้ย
อะไร
ออกช่อเป็นลูก
ออกยังออกยัง
ออกแล้วอ่ะเต็มเลย
อุ้ยสมทำผลแล้ว3 ปีแล้วเนี่ย
เออเนี่ย
ถ้าไม่ออกจะเสียใจมากเลย
ออกช่อเฉยเลยอ่ะ
อุ้ยหนูจะได้กินแล้วอ่ะ
ได้กินแล้วกะลินปิงก็ออกสองสามแล้ว
อุ้ยหนูดีใจ พ่อ
ออกช่อแล้วเป็นพวงเลย
บ่อ้วนให้มันรู้ไปติล่ะครับ บ่อ้วนให้มันรู้ไป เฮ้ย
โอ้ย
โอ้ผู้ใดล่ะ
ขาดแค่ล่ะ ฮะลูก
พี่อ้วนแบบโบตานะไอ้แบบพี่บิวพี่ดีด้วยนะ
ขายออกไหมเนาะลูกสาวเนี่ย
ฝาน
อิ่มจนเลอว่าลูก
หน้าบานเท่ากับฝากระติกแล้วเหรอ
เราต้องไปหาปู่ให้เจอ
มุ้ย
ป้าแหม่ม
เกิน
เกลียดที่
นี่
ไป
หายเลยว่ะลูกพวกเนี่ย
ป้าแหม่มนี่ช้าจัง
ขันมันหน่อยยังแต่ไล่ถ้วยใครจะมันหลาย
มัวเห็ดโอ้ยังเหลือไว้ให้กินเยอะอยู่
หิวกินแล้วมันเลอไม่เอาแล้วมั้ง
อ๋อ
ป้าแหม่มมาทีหลังอ่ะ
มันจะปวดท้อง
กับพี่นิกอ่ะ
เนี่ยของละน้องเนี่ยเอาของเมลอ่ะเทไว้ก็ไม่กิน
อันนี้ดูอะไรนะเจเนี่ย
แท็กซี่ตัวละ2 ขวด เบียร์ตัวละ2 ขวด
โอ้มีเจลล้างมือด้วยเลย
แล้วก็ใส่กระเป๋ากลับบ้านมาเนี่ย
ไม่เหล้าอย่าพึ่งเหล้าเอาลงแต่ของผู้ชาย ก็จะเคลียร์เองเหล้าเลยผู้หญิงเลย ไม่ได้หรอก
โอ้เรื่องผู้หญิงอะเหรอ
เออผู้หญิงเอาเบียร์พอสามขวด
อย่าลืมเด้อเจ๊จิมจะมาวันที่15คืนอย่างเงี้ยเขาจะกินก่อน
เบียร์ไม่ต้องตั้งทุกโต๊ะนะเดี๋ยวไอ้เหล้าน่ะ
เขาอาจจะไม่มีเวลา
สำหรับ EP นี้นะคะจบเพียงเท่านี้นะคะพี่น้องพบกัน EP หน้านะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ